นี่แหละครับร่องรอยเพิ่นกินมันเมื่อคืนครับพี่น้อง พูนครับ โอ้ย ตัวหน่อยตัวใหญ่มีเบิดครับพี่น้อง พูนครับ โอ้ใสงามอยู่ครับพี่น้อง ผมเก็บก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าๆครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามายามบ่วงหนูครับ มาใส่หมายเก่าแล้วครับพี่น้อง หมายภูเขาไฟครับ ผมก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับช่วงใส่ครับ มื้อนี้ก็จักสิมีผลงานให้บ่พี่น้องครับ หมานบ่หมานก็ขอลงนะครับ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วครับพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นนำกันครับ หมายเก่าสิพอได้อยู่ได้กินบ่พี่น้องครับ ทางก็เก่าอยู่ครับพี่น้อง ตั้งแต่ได้หนูสองโตนั่นครับ เบิดเลยบ่ครับ พู้นละครับ จุ่มกันอยู่นั่นแหละครับพี่น้อง หลายหลังอยู่ครับ อยู่นี่ครับ นี่แหละครับพี่น้อง คือเก่าอยู่ครับ หลังพู้นก็คือเก่าครับ พู้นทั้งพู้นก็คือเก่า โอ้ย เนี่ยไปก็ยังคือเก่าเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนครับ นี่แหละครับ หมายนี่ก็ได้ไปตัวหนึ่งแล้วครับ จักสิยังมีโตให้บ่ครับพี่น้อง ผมก็ใส่ประมาณ 10 กว่าคันอยู่ครับ อยู่นี่ครับ อู้ ร่องรอยเพิ่นกินเมื่อคืนครับ เพิ่นกินมันเมื่อคืนครับพี่น้อง นี่ครับ ฮูเพิ่นครับ อ๋อ โอ้ บ่ยอมเข้าบ่วงเลยครับ ผมก็เก็บได้หลายหลังเลยครับพี่น้อง ยังบ่ทันมีโตมีแต้มเลยครับ เบิ่งร่องรอยเพิ่นติละครับพี่น้อง โอ้ย ทางมันยังงามเลยครับ เบิดแล้วบ่ครับหนูครับ นี่ครับร่องรอยเพิ่นหากินครับพี่น้อง พูนครับ อุ้ย อย่างงามบักอย่างแปนเลยครับพี่น้อง เบิ่งติละครับ ฮูเพิ่นครับ พูนอย่างแปนเลยครับ หม่องเพิ่นหากินมันครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ก็ยังกินเมื่อคืนอยู่ครับพี่น้องครับ พูนครับ หลักฐานเพิ่นครับ ใหม่ๆ เลยครับ คือบ่ถืกเนาะ ยังไปจังใดของเพิ่น ผมก็ใส่ดักไว้หลายทางอยู่เลยครับพี่น้อง ดักหน้าดักหลังอยู่ครับ แน่นอนอีหลีครับ หนูตัวนี้ครับพี่น้อง ไปครับ ก็ยังอีกหมายเดียวแล้วครับพี่น้อง ประมาณห้าหกคันนี่แหละครับ นี่แหละครับ ร่องรอยเพิ่นกินมันเมื่อคืนครับพี่น้อง พูนครับ โอ้ย ตัวน้อยตัวใหญ่มีเบิดครับพี่น้อง พูนครับ ป่องเพิ่นสิออกมาหม่องนี้แหละครับพี่น้อง พูนครับ <laughs> โอ้ แน่นอนอีหลีครับ หนูตัวนี้ครับ ไปครับ ไปลุ้นทางพูนครับพี่น้อง หาอยู่หากินสิผ่านให้บ่ครับมื้อนี้ครับ สิหมานให้บ่ เบิดหมายไปแล้วครับพี่น้อง เลยมาหาแต่หมายเก่าๆ ครับ นี่แหละครับ หมายนี่ก็จากหลัง อู้ พูนครับพี่น้องครับ พูน พูนครับ อู้ย กำลังสิเว้าอยู่ครับพี่น้อง พูน พูนครับ พูนครับ ใส่งามอยู่ครับพี่น้อง ผมเก็บก่อนครับ หมานแล้วหมานแล้ว นี่ครับ นี่ครับ จังใดก็หมานเลยครับพี่น้องครับ ใส่งามเลยครับ เดี๋ยวผมขอเก็บแถวนี้ก่อนครับ อู้ยหลังนี่ต่ำครับ เบิ่งจีละครับ บ่เขาบวงให้เลยครับพี่น้อง นี่หลังหนึ่งก็อยู่มั่งนี่แหละครับ อุ้ยตามอีกเลยครับพี่น้อง อู้ บ่วงอยู่ทั้งๆหญ้าเลยครับ หลังนี้จังได โอ้คือเก่าครับ ก็ซูนเลยครับหลังนี้ หลังนี้ก็ต่ำคือกันครับ พูดครับ ไม้นี่ก็ตำหลายขั้นหลายหลังอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าได้แต้มหนึ่งครับ ก็ขุมอยู่ครับพี่น้อง ก็มาหอดหลังสุดท้ายเลยครับ ลุ้นนำกันครับพี่น้องหลังสุดท้ายจังไดครับ โอ้เนี่ยไปขั้นก็ยังคือเก่าอยู่ครับพี่น้อง ยังคือเก่าอยู่ครับ
หาอยู่หากินหมายเก่าก็ยังหมานอยู่ครับพี่น้อง ยังพ่อมีโตให้อยู่ครับ ได้แต้มเดียวก็ขุมอยู่ครับพี่น้อง ใส่ใหญ่เลยครับ หมายก็หายากแล้วครับพี่น้องก็จักสิไปหาหมายทางใดครับ ก่อนสิมาใส่หมายนี่ครับ ก็เลาะหาเบิ่งหมายหลายหมายอยู่ครับ แต่ว่าบ่มีครับ ก็เลยต้องกลับมา ใส่หมายเก่านี่ครับพี่น้อง หมายภูเขาไฟก็ยังหมานให้อยู่ครับพี่น้อง ป้าครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับ จังไดก็ฝากพี่ป้านาอาซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ